ชาวราศีมีนนะครับ ไม่ว่าท่านจะเกิดเดือนมีนาคมลัคนามีนหรือราศีมีนนะครับ คลิปนี้กับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ มาอ่านไพ่อ่านดวงชะตากัน ยี่สิบเอ็ด ตุลาถึง สามสิบเอ็ด ตุลาจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ กับชาวราศีมีน ลมหนาวมาแล้วนะครับ ชาวราศีมีนมาดูกันว่าเหตุการณ์ในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคมนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ราศีมีนนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันเลยนะครับ กับผมโกโก้พ่อมดน้อย ยี่สิบเอ็ด ตุลาถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้สัปดาห์สุดท้าย จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ผมจะมีไพ่พยากรณ์ทั้งสองแบบนะครับ คือไพ่ตัวเลขก่อนนะครับทุกท่านนะ พื้นดวงหกใบแรกนี้ ดวงดีมีโชคคิดสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใดสำเร็จสมปรารถนาดวงดีมีโชค <coughs> ของชาวราศีมีนนะครับ สัปดาห์สุดท้ายนี้ ดวงดีมีโชคคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสำเร็จสมปรารถนาหกใบนี้ขอให้ออกมาเอดแดงหรือสิบแดงนี่คือการอธิษฐานแทนเจ้าของดวงชะตาชาวราศีมีนนะครับ หกใบนี้ถ้าสัปดาห์สุดท้ายนี้จะมีความสำเร็จ หกใบนี้ต้องขึ้นมาเอดแดง เอดคือตัว A นะครับ เอดแดงหรือสิบแดงนี่ถือว่าดีมากๆ แต่ดวงไม่ดีมีเคราะห์หรือติดขัดไพ่เสี่ยงทายจะขึ้นมาเอ็ดดำหรือสิบดำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกใบ จะเกิดเดือนมีนาคม ลัคนามีนหรือราศีมีนก็สามารถรับชมรับฟังคำพยากรณ์นี้ได้นะครับ เป็นการอธิษฐานจากไพ่พยากรณ์นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกใบแล้วนะครับ ราศีมีนนะ ดวงดีมีโชคเอ็ดแดงสิบแดง ถ้าได้หกแดงนะครับ สิ่งดีๆต่างๆจะเข้ามา หกแดงคือแทนตำแหน่งของดาวศุกร์ ดาวศุกร์ดาวความรักสิ่งดีๆ มิตรดีๆ เรื่องดีๆ สิ่งที่ท่านควรจะได้จะหลั่งไหลเข้ามา จะพลิกผันกับร้ายกลายเป็นดีนะครับ จากเรื่องที่ไม่ดีต่างๆ คนที่เคยผิดใจขัดแย้ง หรือทรัพย์การเงินที่สูญเสียไปก็ได้ และจะพลิกผันกลับเข้ามา หกแดงเรียกว่า หรือท่านจะอยู่ในช่วงของ อ่า มีพลังงานดึงดูดบุคคลอื่นเข้ามา สิ่งดีๆจะเข้ามาหา สามแดงการเกื้อหนุนจากบุคคลอื่นบุคคลที่สามพลังงานอื่นพลังงานที่สามก็ได้นะครับ เรื่องดีๆจะเข้ามานะครับ คนที่เคยผิดใจขัดแย้งอยู่ ก็อาจจะกลับเข้ามามารักมาเมตตากัน ท่านมีพลังงานดึงดูดให้คนมารัก มาชอบรู้สึกว่าในช่วงช่วงนี้จะมีเสน่ห์พอสมควรนะครับแปดแดงดวงเปิดนะครับ ทรัพย์การเงินจะคิดทำสิ่งใด เหมือนสมองโล่งๆ ช่วงนี้จะมีเรียกว่าคิดอะไรก็ค่อนข้างที่จะมีหนทางที่ดีขึ้น ค่อนข้างที่จะราบรื่นนะครับ แปดแดงดาวทรัพย์การเงินหมุนเวียนได้ดีขึ้นนะครับ สีดำดาวพุธดับระวังนิดนึงอย่าอย่าใช้คำพูดที่ค่อนข้างรุนแรงหรือพูดไม่เพราะนะใบนี้สีดำดับ มันจะพลิกผันกับร้ายกลายเป็นดี คนเราขอพรก็ใช้คำพูดนะครับ คำคำพูดเราใช้คำพูดในการขอพรด่ากันสาปแช่งกัน ก็เป็นคำพูดสำคัญที่คำพูดนะครับ ระวังนิดนึงนะ เพราะว่าสีดำจะพลิกผัน จากมีจะมีคนช่วยเหลือกลับไปพูดแย่เขา พูดไม่ค่อยถูกใจพูดเล่นๆอะไรแบบนี้ ก็ต้องคิดดีๆนะครับ เราต้องคิดก่อนนะ เบื้องบนเจ็ดแดงนะครับเจ็ดแดงจะมีเกณฑ์การจรเดินทางโยกย้ายเปลี่ยนแปลง หรือความเจริญก้าวหน้าสิ่งดีๆจะนำพาเข้ามา ได้โชคลาภที่ทางไกลก็ได้ บางท่านได้เดินทางไกล จร <coughs> แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะมีการเปลี่ยนแปลงสภาวะที่มันอึมครึมอยู่ มันจะจบหรือไม่จบ มันจะสิ้นสุดหรือไม่สิ้นสุดอะไรประมาณนี้ แล้วมันก็จะทำให้รู้สึกว่า หก เจ็ด แปด ดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นเป็นสเต็ปขั้นบันไดเลยนะครับ ราศีมีนแน่ เจ็ดดำเจ็ดแดงนะครับ เจ็ดดำเจ็ดแดง คำพูดผิดนิดนึงก็จะทำให้เจ็ดจรจากเหมือนจะมีคนมาช่วยเหลือ จะมีสิ่งดีเกิดขึ้น จะมีสิ่งมาช่วยเหลือ กับพูดไม่ดี พูดติดขัด พูดขัดแย้ง ก็จะทำให้พลิกผันจรจากพลัดพรากก็ได้ หรือถ้าสิ่งไม่ดีในดวงชะตาของท่านชาวราศีมีนนะ อืม อาจจะมีเรื่องผิดใจผิดคำพูดแล้วสิ่งไม่ดี อาจจะมีคนไม่ดีเพื่อนไม่ดีมาแล้วก็มาพูดสิ่งไม่ดีปุ๊บ แล้วก็จะหายออกไปจากชีวิตของท่านก็ได้นะครับ ผมภาวนาว่าถ้าสิ่งไม่ดีต่างๆ ก็ขอให้ผ่านพ้นออกไปจากดวงชะตาของท่านชาวราศีมีนนะ ให้มันจรจากออกไปสิ่งไม่ดีต่างๆ ความอับโชคเคราะห์ต่างๆ ที่มันไม่ดีที่มันคาราคาซังอึมครึมมาเกือบทั้งสิบเดือนแล้ว มันยังไม่จบสักทีเนี่ยก็ขอให้จบลงในช่วงสัปดาห์สุดท้ายนี้นะครับ ถือว่าดีมากอยู่นะครับ พลังงานของไพ่ตัวเลขนะครับ ชาวราศีมีนนะ เรามาดูกันต่อนะครับในไพ่พยากรณ์ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างก็ขอให้ชี้แนะของชาวราศีมีนขึ้นมานะครับ อ่านไพ่อ่านดวงชะตากับผมโกโก้พ่อมดน้อยท่านใดเข้ามารับชมรับฟังครั้งแรกฝากให้กำลังใจช่องในการกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ทุกคอมเมนต์คือพลังงานใจที่ดียอดเยี่ยมท่านใดมีอุปสรรคมีปัญหาคาราคาซัง คาใจอยู่แอดไลน์หน้าช่องนะครับโกโก้ เค โอ เค โอ สี่หกหกหนึ่ง หกหนึ่งก็บินออกไปแล้วนะครับเลขล่าง ด้วยความยินดีนะครับทักทายมาผมว่าผมก็จะตอบกลับทันทีหรือดูดวงชะตาให้นะครับ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับในช่วง <coughs> สิบวันสุดท้ายนี้ ยี่สิบเอ็ด ตุลาถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมของชาวราศีมีน หกใบเหมือนเดิมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกใบแล้วนะครับ หนึ่ง <coughs> สอง สาม สี่ ห้า หก ชาวราศีมีนจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับดวงชะตาของท่านนะครับ เจ็ดไม้เท้านะครับ สัมพันธ์กับไพ่ตัวเลขเลย นี่คือไพ่เจ็ดไม้เท้านะครับ ชาวราศีมีน การมุ่งมั่น การต่อสู้ การจัดการ บางท่านมีความเด็ดเดี่ยวในสิ่งที่กำลังจะทำอยู่ในตอนตอนนี้นะครับ เจ็ดคือแทนตำแหน่งของ ดาวพระเสาร์นะครับ เจ็ดคือความเจริญก้าวหน้า ความเปลี่ยนแปลงทั้งหลายทั้งปวง นี่ก็เจ็ดนะครับ นี่ก็เจ็ดนะ แต่ถ้าเราพูดดี หรืออ่าพูดดีคิดดีทำดี มันก็จะทำให้ดวงชะตาของท่านเปลี่ยนแปลงพลิกผันไปในทางที่ดีก็ได้ เหมือนอย่างอาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ เรื่องการเงินสมมุตินะ เราก็เหมือนจะตกลงเรียบร้อยแล้ว เหมือนบางท่านจะขายบ้านขายที่อะไรต่างๆ จะสำเร็จแล้ว ก็ พูดคำพูดที่ไม่ดี ไปผิดคำพูดอะไรบางสิ่งบางอย่าง ทำให้เจ็ดจรจากพลัดพราก หรือจะมีคนเข้ามาในดวงชะตาชีวิตของท่านในช่วงช่วงนี้สิ่งดีๆจะเข้ามา หกแดงจะพลิกผันเรื่องดีๆเข้ามา ระวังคำพูดค่อนข้างพอสมควรนะครับ เจ็ดแดงเจ็ดดำพลิกผัน พลิกผันกับร้ายกลายเป็นดี หรือจะล่วงจรจากก็ได้นะครับ นี่คือ Seven of Wands นี่คือตำแหน่งของเจ็ดไม้เท้านะครับ นี่ก็แปดแดงสัมพันธ์กันมาอีกแล้วนะครับ นี่ก็เลขแปดนี่ก็เอแปลว่าแปดนะทุกท่าน แปดคือความก้าวหน้าแบบไม่สิ้นสุด ลุยเองทำเอง ลงมือทำนะครับ คิดดีทำดี คิดตอนนี้ทำตอนนี้ พูดดีตอนนี้ก็ได้ดี ไม่ได้ดีกับใครหรอกนะครับ ดีกับตัวตนของท่านเอง ความเจริญก้าวหน้าจะบังเกิดขึ้นนะครับ กับดวงชะตาของท่าน เบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือท่านใดอาจจะอยู่ในช่วงของการถือศีลภาวนากินเจอยู่ก็ได้ขึ้นตำแหน่งของราชินีพระจันทร์หรือไพ่นางฟ้านะครับ แยกแยะ อาจจะมาทบทวนตัวเองว่าสิ่งที่ผ่านมาทั้งสิบเดือนนี้เรามาแยกแยะตัวเองว่า เราทำถูกทางถูกต้องถูกทางตามหลักธรรมไหมหรือหรือแค่ทำถูกใจตัวเองนะครับ บุญกุศลจะนำพาโชคลาภจะเริ่มเด่นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับหนึ่งเหรียญทองนะครับเปรียบเหมือนเด็กถือเหรียญนี้จะมาเรื่อยๆนะครับ เงินทองโชคลาภจะมีมาเรื่อยๆความเรียกว่าความเจริญก้าวหน้าของดวงชะตาชีวิตค่อนข้าง เปรียบเหมือนดวงอาทิตย์ถ้าดวงชะตาคนเราเปรียบเหมือนดวงอาทิตย์ ในครั้งหนึ่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศสอนพระอานนท์ว่าพระอานนท์รู้ไหมว่า ก่อนที่ดวงอาทิตย์จะ เบ่งบานฉายแสงรัศมีเต็มท้องฟ้าชั้นใด ก่อนที่จะขึ้นมาเต็มดวงก็ย่อมมีแสงริบหรี่ลำไรอยู่บนขอบท้องฟ้าฉันนั้น ก็แสดงว่าถ้ามีกระแสการเงินโชคลาภเพียงเล็กน้อยเข้ามาในดวงชะตาท่านแล้ว อุปมาได้ว่านะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีโชคใหญ่เกิดขึ้นเกิดขึ้นนะครับ สิบก็มาจากน้อยนะครับ เลขสิบก็ก็เริ่มมาตั้งแต่เลขหนึ่งเลขสองเลขสามนะ ร้อยก็มาจากสิบเก็บเล็กเก็บน้อย แน่นอนนะครับ ปาฏิหาริย์มีจริง ชาวราศีมีนนะครับ The Magician บุญกุศลที่ทำมาจะเกิดปาฏิหาริย์ในช่วงช่วงนี้อาจจะพลิกผันกับร้ายกลายเป็นดี แต่ท่านใดทำวิถีกรรมค่อนข้างเยอะ หรือค่อนข้างจะพูดจาไม่ดีผิดคำพูดอยู่เรื่อยๆ เจ็ดดำแทนที่จะเจริญก้าวหน้าก็อาจจะ พลิกผันแทนที่จะได้สิบก็อาจจะได้ได้ห้าได้น้อยลงมาก็ได้นะครับ <coughs> ยังไงก็ตามแต่ราชินีเหรียญทองการเงินของท่านก็ยังเด่นอยู่นะครับทำดีสะสมไว้นะ ความดีแม้เพียงเล็กน้อย ความชั่วแม้เพียงเล็กน้อยก็อย่าประมาท เหมือนเล็บมือเรานะครับ วันหนึ่งยาวเท่าไหร่เราก็ไม่รู้ใช่ไหม เส้นผมเรายาววันหนึ่งเท่าไหร่เราก็ไม่รู้ แต่มันก็ยาวเรื่อยๆ ความดีเหมือนกันทำเรื่อยๆ พูดดีเรื่อยๆ การพูดแม้กระทั่งคำพูดที่เป็นตัวหนังสือ เขียนคำพูดเขียนคอมเมนต์ดีๆต่างๆ ก็เป็นพลังงานดีๆ ทำเรื่อยๆ มันก็จะยาวขึ้นมาเอง เผลอแป๊บเดียวก็ได้ตัดแล้วนะครับ ผมเล็บเรา นะครับ ดูในนี้นะครับว่าความก้าวหน้าของท่านคือแปดไม้เท้านี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในความก้าวหน้านี้สามใบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วไพ่นางฟ้าไพ่ความดีนะครับ พลังงานแห่งความดีของท่านจะได้รับผลอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง สอง สาม The Magician ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นอะไรกับท่านบ้างนะครับ ตำแหน่งที่สามนี้นะ หนึ่ง สอง สาม เริ่มต้นที่ตำแหน่งของแปดไม้เท้าก่อนนะครับ ทุกท่านนะ แปดไม้เท้าความก้าวหน้าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในดวงชะตาของท่าน ความก้าวหน้าหรือความหลุดพ้นท่านใดที่เป็นถ้อยความคดีความอยู่ นี่คือไพ่ Justice ผู้พิพากษา โดยเรื่องของบุญกรรม บุญกรรมที่ทำอยู่จะได้รับการอนุมัติแล้วนะครับ จะได้รับการอนุมัติแล้วนะ ขอพรอะไรไว้ก็จะอนุมัติสำเร็จ หรือท่านใดถ้าเป็นทางโลกหน่อยก็จะเป็น มีถ้อยมีความคดีความอะไรอยู่ก็จะหลุดพ้น ก็มีเกณฑ์ผ่านพ้นได้ดีนะครับ นี่คือความหลุดพ้น ที่รอคอยว่าจะหลุดหรือไม่หลุดพ้นหรือไม่พ้น Justice ชั่งน้ำหนักอยู่บุญกุศลท่านผ่านพ้นนะครับ อนุมัติทันที จะมีคนเข้ามาเรียกว่าความก้าวหน้าของชีวิตอีกอย่างหนึ่งคือจะมีดาวอุปถัมภ์ค้ำชูเข้ามาจากพลังงานอื่นพลังงานที่สามนะครับ สามถ้วยนะครับ เปรียบเหมือนสาม ใบนี้ นะครับ จะได้รับพลังงานสิ่งดีๆจากบุคคลเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนแบบไม่มีขีดจำกัด อาจจะเข้ามาทีละเล็กน้อยนะครับ อย่าประมาทนะครับ เข้ามาเล็กน้อยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีหมดโชคลาภเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนานะครับ ในนี้ถือว่าเป็นดีความก้าวหน้ามีมาเรื่อยๆ น้ำหยดลงหิน น้ำหยดลงแก้วน้ำทุกวันวันละหยดติ๊ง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 เดี๋ยวก็เต็มเองนะครับ ชาวราศีมีนบุญกุศลของท่านที่ท่านทำไว้จะได้รับผลอะไรในช่วงช่วงนี้ บุญกุศลบางท่านอธิษฐานให้เจอบุคคลดาวคู่รักคู่มิตรนะครับหกถ้วยการเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูของบุคคล ดาวคู่รักคู่มิตรก็ได้นะครับ เพื่อนเก่ามิตรเก่าที่ห่างหายไปนานจะกลับเข้ามานะ คนที่ผิดใจขัดแย้งกันอยู่แม้ทั้งดาวคู่รักคู่ครองคนใกล้ตัวก็จะกลับมารักใคร่เมตตากันนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆหนึ่งเหรียญทอง โชคลาภหลั่งไหล การเงินก็มีอยู่นะครับ เด็กถือเหรียญ อย่ากังวลตัดความกังวลออกไปนะ ชาวราศีมีน ตัดความกังวลออกไปให้เชื่อมั่น ในกรรมและผลของกรรมตัวเอง เชื่อในคุณงามความดีนะครับ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแน่นอน ให้เชื่อในวิถีของกรรมและผลของกรรมที่เราทำไว้ ผลของกรรมไม่หนีไปไหน ก็จะกลับย้อนขึ้นมาหาตัวเราเอง เปรียบเหมือนไอน้ำที่ระเหยขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วไม่นานฉันใดฉันนั้น เมื่อผลของบุญกรรมเต็มเปี่ยม ก็จะกลับเข้ามาตกมาเป็นเมล็ดฝน เม็ดฝนลงมานะครับ ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับท่านอย่างไร ในนี้ มีอะไรบ้างเอ่ย ปาฏิหาริย์ The Magician คือเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับ ให้ปาฏิหาริย์บุญกุศล แปดสิบ บาท หก ล้านทันทีก็ได้นะครับ สองเหรียญเรื่องการเงินแน่นอน จะได้ปาฏิหาริย์ด้านการเงิน สองเหรียญเลขท้ายสองตัวหรือเปล่านะครับ ทุกท่านราศีมีนนะ จากเบื้องบนจากบุญกุศล The Hermit ไพ่บำเพ็ญ บุญกุศลที่ทำมาบางท่านกินเจเก้าวันสิบวันละ ก็ขอให้มีโชคมีลาภ ก็อาจจะได้รับผลโชคลาภนั้นก็ได้นะครับ ท่านใดเจ็บป่วยอยู่ หลุดพ้นความเจ็บป่วย นี่คือ หรือข้อโศกโรคภัยก็หมดสิ้นออกไปจากดวงตาของท่าน นี่คือพลังงานดีๆจาก The Magician สำหรับคร่าวๆนะครับ ทิศทางในสัปดาห์สุดท้ายนี้กับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ ขอบคุณมากมายที่เข้ามารับชมรับฟัง จนจบคลิปนะครับ ฝากกดติดตาม กดถูกใจกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมาย สวัสดีครับ